คือแต่ก่อนเฮาบ่ได้เป็นหยังแม่นบ่
บ่
บัดนี้พอมาว่า
โดนของนี่มาเป็น
อ๋อ มาโดนของ
เอ็กซเรย์ก็หลายรอบแล้ว
จ้า มันมี เฮาจั่งใดเฮาจั่งรู้ว่าปอบมาเข้าเฮาจ้ะ
มันรักษาโตไปโรงพยาบาล จักว่าจักโรงพยาบาลก็บ่หาย
จ้า
บัดนี้ก็เลยไปเบิ่งหมอดู เพิ่นก็ว่าโดนของ
อ๋อ
ก็ได้แม่นี่เลยพาไปรักษา
อ๋อ
มันก็บ่หาย เพราะของเขามันแก่แฮงไง
อ๋อ เป็นของแบบลมเพลมพัดหรือหยังซี้บ่จ้ะ
บ่ อันนี้เขาตั้งใจเลย
อ๋อ เขาตั้งใจเลย
บ้านอยู่ติดกัน
อ๋อ จ้ะ
รักษามาหลายหม่องแล้ว หลวงพ่อวัดหยังเกาะ
บ้านม่วง
บ้านม่วงก็ไปมาแล้ว
อ๋อ จ้ะ
ก็บ่หาย
ก็ไป
หลวงพ่อละไมก็ไปมาแล้ว
จ้ะ
บ่หาย
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยมานี่
จ้ะ
มีคนบอกนะว่าอยู่นี่ก็เลยมา
อ๋อจ้ะ จ้ะ
พี่ชายก็เคยมานี่
อ๋อ พี่ชายเคยมา
น้องชาย
อ๋อ น้องชาย
เคยมารักษาอยู่นี่แม่นี่แม่ละพามา
เคยมา อ๋อ
จ้ะ
แล้วเพิ่นหายแล้วแม่นบ่ตอนเนี้ย
หายแล้ว
อ๋อ หายแล้ว
หายไปเฮ็ดงานหลายปีแล้ว
หายแล้ว
อ๋อ มารักษาอยู่นี่
เพิ่นก็เลยพามานี่
จ้ะ ก็แสดงว่าเพิ่นหายจนได้ไปเฮ็ดงานแล้วแม่นบ่จ้ะ
จ้ะ
อ๋อ
มันจะดื้อของที่มันจะแรง มันก็
ยายถามยายนะจ๊ะ อันยายเคยพาลูกชายมารักษาแม่นบ่จ้ะ
ค่ะ
รักษากับพระอาจารย์น่ะ
จ้ะ
ไอ้เป็นปอบคือกันแม่นบ่จ้ะ หายแล้ว ทุกมื้อนี้หายแล้วบ่จ้ะ
หายก็ไปเฮ็ดงาน 2 ปีแล้ว
อ๋อ หายจนไปเฮ็ดงานได้ 2 ปีแล้ว เป็นปอบ เป็นหมาดำบ่ติยาย เป็นหมาดำบ่ที่ว่าปอบน่ะ เป็นหมาดำเก้าตัว
หลายบ้านหนองขี้เหล็ก
เฮารู้จั่งใดว่ามันเป็นหมาดำเป็นปอบ
เอาเขาเว้าเขาเอง เขาออกปากเขาเองเขาบอกเขาเอง
อ๋อ บ่ โตปอบ
เก้าโตเพิ่นว่า
ออกปากเองเลย
ออกปากเอง
ออกปากเองไง
ออกปากจากเพิ่น เพิ่นนี่บ่จ้ะ หรือว่าไง อ๋อ บอกว่าเป็นหมาดำเก้าโต
จ้ะ
ออกปากว่ามีเก้าโต หมาดำเก้าตัวเลย ว่าจั่งซี้บ่จ้ะ
แม่น มันเจ็บกันในท้อง เจ็บออกฮ้อนแบบวึบวึบวึบ คือหยังมันดุดในท้อง
อ๋อ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ตัวนี้มันจะมีหลายตัว มันแตกแล้ว
เก้าตัว
แต่ก่อนก็ลูกชายบอกยายให้ใครบ้างที่มาเป่าตอนนั้นใคร
ลูกชาย
ลูกชายหายแล้ว
อ๋อ ลูกชายก็เคยเข้าบ่จ้ะยาย
เข้ามาเป่าอยู่
อ๋อ เข้ามาเป่าแล้วบัดนี้หาย
มันหาย มันหาตัวแทน
อ๋อ บัดนี้หาตัวแทน
หายหมดแล้วนั่น
ยังแต่ข่อยนี่ตีนี่
เดี๋ยวเจ้า มาหลายเติม เพราะคนที่มันกินหลายคนแล้ว
มีหลายตัว
คนที่อยู่ไอ้
ข่อยสิตายบ่หลวงพ่อ
บ่ตายหรอก
บ่ตายหรอก
มีหลาย
ย่าน
มีหลายตัวแม่นบ่
เลยแหละ
เก้าตัว
เก้าตัว
เป็นหมาดำเก้าตัว
ในหมู่บ้านนั่นน่ะบ่จ้ะ โอ้ย ขนลุก
หมู่บ้านนั่นมีหลายคนอยู่
มันกินหลาย มันจะตายหลายศพ
เขาเอามา 25 ปีแล้ว
จ้ะ
ประมาณ 25 ปีนี่ของเขมรทางบัวเชษฐ์นี่แหละ
อ๋อ ของเขมรทางบัวเชษฐ์
จ้ะ ว่าเราออกปากเราเอง
อ๋อ
อาจารย์ดำ อาจารย์ดำเขาว่า เคยได้ยินบ่ล่ะอาจารย์ดำ
จ้ะ
เคยได้ยิน
เพราะว่าเรา
อาจารย์ดำ บ่เคยได้ยินจ้ะ
อาจารย์ดำ คนบ้านสน
จ้ะ
สนบัวเชษฐ์อะ
อย่าแม่นหม่องหั้นล่ะ
มาจากเขมร
มาจากหั้น
บ้านสนบัวเชษฐ์
นี่เขาจะทำพิธี
ไล่เนาะ
ไล่ปอบนะครับ
ไล่บ่ อันนี้เขาเอิ้นพิธีไล่ปอบบ่จ้ะ
ฆ่าปอบ ไล่ปอบ
ฮะ
ฆ่าเลยล่ะ
อ๋อ ฆ่าเลย ไล่
นอนคว่ำหน้าให้เอาผ้าปิดเลย นอนคว่ำหน้าผ้าปิด
เอาหัวไปพุ่นบ่หลวงพ่อ
ใช่ครับ คว่ำหน้าเลย
คว่ำหน้า
ภาวนาว่าสัมมาสัมไป สัมมาสัมไป สัมมาสัมไป ปิดแขนให้ดี
เอาตัวใดมา
ตัวใดเลือกเอา
เป็นพิธีไล่ปอบเนาะ ไล่ปอบ คือ
มันครอบมันเลย
หน้าแขนนี่เลย
คือเพิ่นนั่นปอบเข้าในโตเพิ่นเนาะ วันนี้ก็จะเป็นการไล่ปอบ เป็นพิธีไล่ปอบเนาะ
เป็นพิธีทาง พิธีไล่ปอบทางของเขมรเนาะครับเนาะ บ่ยาย
จ้ะ
ของพิธีทางเขมรเนาะ ครับ
โอ้ย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง รัตนานัง ธัมมัง รัตนานัง สังฆัง รัตนานัง สิทธิกัลยะ แห่งบรมครูทั้งหลาย อติโรจนายะ สิทธิกัลยะ แห่งบรมครูทั้งหลาย อติโรจนายะ สิทธิกัลยะ แห่งบรมครูทั้งหลาย อติโรสิทธิ แห่งบรมครู
ไล่ปอบด้วยการพ่นไฟนะจ๊ะท่านผู้ชม
นะโมโพธิสัตโต
ก็จะพ่นไฟไล่ปอบจ้ะ
ปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธัง ประสิทธิ ธัมมัง ประสิทธิ สังฆัง ประสิทธิ อริยะองค์สูงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสติมหาบรรดาสัจจัง สิทธิเม สาธุ สาธุ หลวงปู่สวง ออยเตียสูออยส้มปูนบายติเกีย โอมระงับมหาระงับ ดับน้ำค้างในใจ ดับไฟในร่าง ดับธาตุทั้งสี่ ดับพิษ ดับภัย ดับโรคร้าย ดับผีปอบ ดับผีพราย ดับผีเชื้อ ดับผีโรง ดับผีประกำ ดับเวทมนต์กลคาถา ดับคุณไสยที่เขาใช้มาในร่างกายสังขารของนางสิงห์เสมอดี นะมะปะทะ พระโมคคัลลานะ ดับไฟนรกพระมาลัย ดับไฟนรก ดับพิษ ดับภัย ดับโรคร้าย ดับผีปอบ ดับผีพราย ดับผีเชื้อ ดับผีโรง ดับผีประกำ ดับเวทมนต์กลคาถา ดับคุณไสยที่เขาใช้มาในร่างกายสังขารของนางสิงห์เสมอดี นะมะปะทะ ตัสสา กีเสสโต ยะถากังขา โสกัง ปวัตตันติ มารเสนา ปรายาติ โสตัง พิทังเสติ อเสสโต ราคะคิโน โทคะคิโน โมคะคิโน ราคะคินา โทคะคินา โมคะคินา
โอ้ พ่นไฟจ้ะท่านผู้ชม พ่นไฟไล่ปอบจ้ะ เป็นการพ่นไฟไล่ปอบจ้ะท่านผู้ชม
โอมนะครับ มหานะครับ ดับน้ำค้างในใจ ดับไฟในร่าง ดับธาตุ ดับพิษ ดับภัย ดับโรคร้าย ดับผีปอบ ดับผีพราย ดับผีเชื้อ ดับผีโรง ดับผีประกำ ดับเวทมนต์ มนต์คาถา ดับคุณไสยที่เขาใช้มา อยู่ในร่างกายสังขารของนางถินเสมอดีนะ พระตัสสาวีเสโส ยะถากังขาโสตังปวัตตันติ มา
พ่นไฟไล่ปอบเด้อจ้ะท่านผู้ชม เป็นพิธีพ่นไฟไล่ปอบจ้ะ พ่นไฟไล่ปอบจ้ะท่านผู้ชม โอ้ย ขนลุก เห็นแล้วป้าโยก็ขนลุกจ้ะ เทียนจ้ะท่านผู้ชม เทียนร้อนๆ จ้ะ เทียนร้อนๆ เทียนฮ้อนๆ จ้ะท่านผู้ชม อาจารย์ท่านก็จะอมน้ำเทียนร้อนๆ นะจ๊ะ ที่ไฟ ที่เทียนร้อนๆ นะจ๊ะ เป็นการพ่นไฟไล่ปอบจ้ะท่านผู้ชม
โอ้ย กูบ่ไป
อุ้ย ขนลุกจ้ะท่านผู้ชม ขนลุก
เนี่ยมานั่งนี่
ขนลุก
กูบ่ไป กูบ่ไป
นี่คือปอบเข้าร่าง
กูบ่ไป กูบ่ทันไป
โอ้ย ขนลุก ป้าโยขนลุกจ้ะท่านผู้ชม เบิ่ง ขนลุก ขนลุกตั้งละ
กูบ่ไป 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 กูอยากอยู่ในติม
แล้ว
บ่ กูบ่ไป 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 กูต้องสู้กับอาจารย์ให้ได้ กูเก่ง
สาธุ พระภูมิเจ้าที่วัดวาราม จะโสะ จะเสย จะบรี จะตก จะดัง ดีลาดีลาย
กูบ่ไป กูบ่ไป
ที่บ้านสะบัดโดยวัดวาราม สุขตกเดียวดา ที่บ้านสะบัดโดยตามเดิม ปูตามเดิม เธอตกส่งจุยที่มันโด
กูบ่ไป
สดับเปรียบกันเรื่องการประกอบพิธีสงฆ์ได้ว่าครอบ